คนที่เกิดวันอาทิตย์เดือนเจ็ด ปีฉลูและปีวอก สำหรับคนที่เกิดในวันนี้พื้นฐานดีพอใช้ มีบุคลิกลักษณะที่ไม่ค่อยถือเนื้อถือตัว พูดจาดี มีเหตุมีผลและซื่อสัตย์ ยึดมั่นในคำพูดของตน เป็นคนขยันทำมาหากิน เงินทองเข้ามาหาได้ง่ายๆ แต่ก็เป็นคนใจร้อน โผงผาง โกรธง่ายหายเร็ว และก็เป็นคนที่มีความรอบคอบพอสมควรคุณจะไม่ไว้วางใจใครง่ายๆ ฐานะไม่มีทางยากจนแน่ๆ ในชีวิตจะมีโชคลาภจากมรดก และมักจะเจอวิกฤตอยู่บ่อยๆเช่นกัน แต่ก็สามารถฟันฝ่าไปได้ ทว่าชีวิตในตอนเริ่มแรกก็จะลำบาก มีเรื่องเสียหายทางชื่อเสียงอยู่บ่อยๆ ให้ระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดี สำหรับเรื่องของชีวิตคู่นั้นไม่ค่อยสมหวังในชีวิตรักมากนัก ความที่คุณเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหวจึงมักหลงไหลใครได้ง่ายๆ ซึ่งเป็นเหตุให้ต้องผิดหวังอยู่บ่อยๆนั่นเอง เนื้อคู่จะเป็นม่ายและมีนิสัยจู้จี้ขี้บ่น แต่ก็พอทนอยู่ร่วมกันต่อไปได้ อาชีพการงานที่เหมาะสมกับคุณนั้นก็มีอาชีพอยู่หลายสาขาเลยทีเดียว เช่น รับราชการก็จะเจริญมีผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์ เป็นพนักงานบริษัทก็จะได้ตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือจะทำงานบริการ เช่นงานโรงแรม งานบันเทิง หรือทำฝ่ายบุคคล บัญชีการเงินก็ได้ทั้งสิ้น